สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้นะคะเรากำลังจะไปที่สนามคริกเก็ตนะคะ ชื่อว่า ACG นะคะ อยู่ที่
สุนทร
ศรีสุนทรนะคะ อยู่ศรีสุนทรนะคะ ตอนนี้ก็กำลังขับรถไปเนาะ เดี๋ยวเราถึงแล้วเราไปดูกันว่าวันนี้นะคะ เราจะมีอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็วันนี้มีเชฟนะคะ มีเชฟอาหารอินเดียนะคะ จากโรงแรมมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เขาจะทำอะไรให้เรากินนะคะ ถึงแล้วเจอกัน แล้วนี่บรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูด้วย เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน คุณสามีเดินไวมาก ชั้นล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบเหมือนสนามเนาะให้เล่นนะคะ แล้วก็มาดูข้างบนนะคะ ว่ามีอะไรอ้ายพี่จอย นี่อันนี้ข้างบนนะคะ ข้างบน สวัสดีครับ อันนี้ใครครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
โอมี่ครับ
โอมี่นะครับ เป็นลูกชายนะคะ นักกีฬานะคะ เล่นอยู่ตอนนี้ นักกีฬาหุ่นดีที่สุด เขาจะแปลได้หรือเปล่า นี่คุณลาจูนั่นเองนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นบรรยากาศเนาะข้างบน ก็จะมีที่นั่งนะคะ มีที่นั่งชิลๆแบบนี้ แล้วก็มีบาร์อาหารนะคะ อ๋อ butter chicken butter chicken นะคะ
Naan,
นาน
right? Jeera rice.
อ๋อ แป้งโรตี can say แป้งโรตี
No, roti is different for.
อ๋อ
Roti is a wheat flour.
<laughs> What's your name คะเชฟ
Banu. Call me Singh, Singh, Singh is okay.
Bano อ๋อ Are you where you working hotel?
Actually, I'm working in Novotel Hotel,
อ่าฮะ
Novotel Vintage Park.
อ่า
So now I'm working only 8 days here.
อ่า
So I come in here for help to my colleagues
อื
and my players also, no?
ม อ่า ฮะ
So I cook food from here for like a, not a party or not a work, only for fun.
อ๋อ
So yeah, just for fun.
โอเค
So we have a butter chicken, we have a chicken curry, we have a naan bread,
อือ ฮึ
and we have also jeera rice
อ๋ อ
and papadum also.
I see before is yellow.
This is cumin seeds. The others ones is no, the other ones is pilau rice.
Yellow same.
This one is jeera rice, not pilau rice.
อ๋อ อ๋อ not same.
And yeah, and we have this papadum also.
อ๋อ
Urad dal papad, and after we fry and
อ่า ฮะ อ่าฮะ On top this, right?
no, this is the different thing. This is the appetizer like this one,
อ๋อ appetizer อ๋อ
like a salad or like this one.
ค่ะ โอเคอ๋อ
Yeah, because we have a long procedure for chicken curry and we have a long procedure for butter chicken.
อือฮะ
Yeah.
อืม นี่นะคะ วันนี้นะคะ เรามี special menu นะคะ special menu this chicken, right?
This chicken, yeah, chicken boneless.
Chicken boneless.
Yeah, chicken thigh boneless.
อ๋อ อือฮึ Chicken boneless. ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณนิว
Good new staff today.
Manager here นะคะ ฮัลโหล
All good? How you doing?
อะไรนะคะ
Papad.
ปาเปิล
Is roti.
โรตี นี่ he say โรตี or naan.
This is naan, the naan one.
ये वीडियो तो नहीं बनाएगी?
Or we can call โรตี
Video डाल रही है।
โอเค กิน กิน กินให้ดู
देखो, शेयर करते हैं, प्याज के साथ खाने हैं रोटी।
อ๋อ กูดไหมคะ อร่อยไหมคะ
खाने लग गए तुम लोग? अरे, एक ये खाएंगे।
อันนี้เป็น appetizer ใช่ไหมคะ Yeah, appetizer นะคะ appetizer อาหารอินเดีย
ये वीडियो बना रही, वो पोर नहीं होते गरीब।
ทุกคนกินแบบอร่อยอร่อยมากทุกคน
प्याज और रोटी।
ก่อนที่อาหารจะออกมานะ บาร์เทนดี้นะคะ กับท่านผู้ชมนะคะ วันนี้อ่ะ
แฟน
ชื่ออะไรคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อจอยค่ะ
ค่ะ นี่ทำอะไรอยู่คะ
อ๋อ ตอนนี้ประจำอยู่ที่ ACG นะคะ
อ๋อ
ให้บริการ เครื่องดื่มที่ ACG นะคะ
อ๋อ แล้วเปิด SCG เปิดวันไหนบ้างคะ
ACG จะเปิดวันอังคารจนถึงวันอาทิตย์นะคะจะมีจะสลับกับรักบี้แล้วก็คริกเก็ตนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ถ้าเป็นวันอังคารพฤหัสเสาร์ก็จะเป็นการซ้อมของรักบี้นะคะ
อ๋อ
ส่วนวันที่เหลือก็จะเป็นวันพุธ
วันพุธ
แล้วก็ศุกร์อาทิตย์เนี่ยจะเป็นของคริกเก็ตนะคะ ค่ะ
อ๋อ แล้วมีอาหารทานไหมคะ ที่นี่
ที่นี่มีอาหารค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารของฝรั่งเนาะจะเป็น snack แล้วก็มีพวกเบอร์เกอร์อะค่ะที่ขึ้นชื่อใช่ค่ะ
เบอร์เกอร์ เครื่องดื่มมีอะไรบ้างคะ
เครื่องดื่มก็จะเป็นเบียร์นะคะแล้วก็เป็น soft drink
เบียร์นี่นะท่านผู้ชม เบียร์ soft drink นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค พี่จอยก็ประจำการอยู่นี่ทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
มาเจอกันได้นะคะ
อันนี้มาเชียร์ อันนี้สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเปียวค่ะ
คุณเบียร์มาที่นี่บ่อยไหมคะ
แล้วแต่ค่ะ <laughs> บางอาทิตย์ก็มาบางอาทิตย์ก็ไม่ได้มา
อ๋อ มาเชียร์ใครเป็นพิเศษคะ
ไม่ได้มาเชียร์ใครเลยค่ะ
<laughs> เออ ดีจังเลยค่ะ และ
กีฬาเนาะ
เออมานั่งดูกีฬาใช่ไหมคะ
สถานการณ์ตอนนี้ตึงเครียดก็เลยมานั่งเพื่อผ่อนคลาย
อ๋อ ชอบที่นี่ไหมคะ
ก็ชิลดีนะคะเครื่องดื่มก็มี
อ๋อ อ๋อ มีเครื่องดื่มด้วยนะคะ เออ แล้วก็มี นี่เนาะผู้ชงผู้ชายให้เราดูนะคะ
ผู้ชมเยอะแยะอย่าเรียกผู้ชายผู้
เออ ผู้ชมนะคะ ก็มีผู้ชม วันนี้ไปแล้วนะคะ ฝาก SCG ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ